ใครอยากดูลูกมะเดื่อ นี่ ติดเต็มเลยครับ ต้นนี้ โอ้อันนี้เฮียเฮียยังไม่ได้แกะไม่ได้เด็ดทิ้ง
ยังไม่ได้เด็ด
นี่ครับมะเดื่อนะลูกดกๆเลย
สองอาทิตย์แล้วมั้งครับที่ผมไม่ได้ไม่ได้ขนาดอยู่อยู่กับบ้านยังไม่อยู่กับบ้านยังไม่ค่อยได้ดูอ่ะ
อืมอันนี้ก็อันเขียวๆอย่างนี้กินได้เลยครับเฮีย
กินได้ครับเขียวๆกินได้ ถ้าแดงแล้วไม่ได้แล้วแต่ปลาสวายชอบนะ
นี่ครับ อ๋อ ปลาสวายชอบ
พวกพวกนักตกปลาชอบมาขอ
ไม่เอาไปทำเหยื่อเหรอครับ
เอาไปทำเหยื่อ
เอาได้ด้วยเหรอครับ
นะครับต้องลูกนิ่มๆเลยครับ
นี่ครับอันนี้ก็จะเป็นโซนข้างนอกนะครับเนี่ยยาวไปถึงโน่น ก็จะมีหลายอย่างเหมือนกันโอ้นี่ก็ก็เป็นมะเดื่อ โอ้มะเดื่อต้นนี้
เกาะไว้
ต้นนี้เหมือนผมเคยเห็นติดลูกนะใช่ไหมครับ
ไม่ติดครับที่โจโน่มาทำนู่นน่ะ
ติดลูกสวย อืมติดเยอะด้วยตอนนั้น
ตอนนี้ กิ่งนี้ไม่ได้ใช้นะครับ
ไม่ได้ใช้
ที่ใช้อยู่แถวๆนี้ครับเนี่ยแถวๆเนี้ยเนี่ย
อ๋อจะตัดทดลงอีก
ครับ เพราะว่าพุ่มเขาจะน่าจะจบประมาณแค่คืบกว่าจากนี้ไปอ่ะ
อ๋อ อันนี้คือเลี้ยงเอาขนาดเฉยๆอ๋อ
ใช่เลี้ยงให้ตรงนี้ใหญ่ด้วยให้ตรงนี้ใหญ่ด้วยพอใหญ่ปุ๊บจะตัดแถวนี้แล้วก็ย่อให้เล็กลง
อ๋อ
ย่อต้นให้เล็กลง
นี่ครับสวย นี่ตะโกตะโกนี้ไม่ได้เสียบเลยนะครับเนี่ย
ไม่ได้เสียบครับ
จะใช้วิธีโหลดใบให้เตี้ยให้ให้เล็กเอา
เล็กเอาเฉยๆ
เนี่ยเขาต้องใช้เวลานะครับ
ใช้เวลา
อันนี้ก็จะเริ่มเริ่มเล็กๆลงไปเรื่อยๆ สวยนะครับ
ถ้าเปลี่ยนกระถางปุ๊บก็เปลี่ยนเลี้ยงเป็นหินหรืออะไรเงี้ยก็จะเล็กแล้ว
อ๋อก็จะเล็กแล้ว นี่อย่างต้นนี้ก็ปล่อย
ปล่อยครับ
อู้ต้นนี้สวยนะครับน่าจะอยู่หลัก
หลักหมื่นเดียว
หลักหมื่น หลักหมื่น เลข
ตัวเดียวนะครับ
ตัวเดียวเลย โอ้นี่ครับใครสนใจรีบเลย ตะโกนไซส์นี้หมื่นเดียวหมื่นหลักหมื่นอะหมื่นกว่าๆนี่ นี่ก็เป็น บวยน้ำกำลังสร้าง ขึ้นโครงไว้สวยๆเลย โอ้หมากต้นนี้ หมากต้นนี้ก็ยังไม่จบใช่ไหมครับ
ย่างเลยหน่อยเดียวเดี๋ยวยอดหน่อยเดียว
โอ้โหขาวทำไมมันขาวดีขนาดนี้
เอาเครื่องฉีดแรงดันมาฉีดตัวนั้นนะครับ
อ๋อฉีดนี่ครับ
ฉีดรักษา
โอ้ขาวสวยมากเลยนะ
ถ้าเขาดำๆเดี๋ยวมันจะผุครับ
อ๋อถ้าดำนี้จะผุครับเชื้อรา
ครับ เชื้อรา
นี่ครับถ้าไม่ดำนี่โอ้โหดูสิ ทำไมขาวสวยผ่องมากเลย
ผ่องเลย
เป็นคนก็นางสาวไทยเลยนะ โอ้โหเพิ่งเห็น หมากขาวขนาดนี้ ดูครับ
สะอาดดี
อืมสบายตามากเลยต้นนี้ แล้วก็
ใกล้ๆจบแล้วล่ะผมถึงจะล้าง
ใบเขาเป็นสีทองนี่ครับ
ใบอ่อน
อันนี้ใบอ่อน
ครับใบอ่อน
อ๋อ นี่ครับ หมาก ตะโก อยู่นี่ก็สามสี่ชนิดนะเนี่ย
บางทีหมากบางต้นของผมนี่มันก็เป็นสีแดงนะใบอะใบอ่อนเนี่ยเป็นสีแดงเลยแดงส้ม
นะครับ อ๋อ นี่ก็เป็น
ๆมาเดือยครับ
ต้นนี้ก็เห็นติดลูกเยอะนะนะเนี่ยต้นเนี้ย
ติดติดตอนนี้ติดแล้วครับ
นี่มะเดื่อ
แต่ส่วนมากจะเด็ดเด็ดทิ้งครับ
จะทิ้งติดติดพอได้ถ่ายรูปไว้
ครับ
นี่โอ้นี่คือไซส์คล้ายๆสไตล์คล้ายตะโกนะอ๋อเนี่ย
ครับ ผมชอบสไตล์นี้
มันจะตกก็ไม่ตกนะ
ครับ
กึ่งตก เออ
ถ้าทำตกก็ทำได้ไงแต่ ไม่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 ชอบไม่ค่อยชอบตก
อืม
เนี่ยกิ่งแรกถ้าจะเอาตกก็
โอ้
อัดลงไปเลยก็ลงลงไปแล้วนี่
หักลงไปเลย
ใช่ไหม
ครับ
ตอนนี้ก็ลงได้อีกหน่อยนึงแต่เราเพื่อว่าพอแล้วมันมันจะได้แข็งแรงหน่อย
อืม นี่ครับสวยนะครับมะเดื่อกึ่งตก
รูปร่างมันจะแข็งแรงกว่าตกนะ
โอ้พวกนี้ก็หลักหมื่นครับ
ตั้งหมื่น
หลักหมื่น นี่ใครอยากดูลูกนะครับ ใครอยากดูลูกมะเดื่อ นี่ ติดเต็มเลยครับต้นนี้ โอ้อันนี้เฮียเฮียยังไม่ได้แกะไม่ได้เด็ดทิ้ง
ยังไม่ได้เด็ด
นี่ครับมะเดื่อนะลูกดกๆเลย
สองอาทิตย์แล้วมั้งครับที่ผมไม่ได้ไม่ได้ขนาดอยู่อยู่กับบ้านยังไม่อยู่กับบ้านยังไม่ค่อยได้ดูอ่ะ
อืมอันนี้ก็อันเขียวๆอย่างนี้กินได้เลยครับเฮีย
กินได้ครับสีเขียวกินได้ ถ้าแดงแล้วไม่ได้แล้วแต่ปลาสวายชอบนะ
นี่ครับ อ๋อ ปลาสวายชอบ
พวกพวกนักตกปลาชอบมาขอ
ไม่เอาไปทำเหยื่อเหรอครับ
เอาไปทำเหยื่อ
เอาได้ด้วยเหรอครับ
นะครับต้องลูกนิ่มๆเลยครับ
เอาเอาลูกที่สุกแล้วนี่เหรอครับ
เอาที่สุกแบบงอมๆจัดๆนะครับ
เอาไปเอาเป็นเหยื่อปลาสวายเอาไปตก
ครับ ผมเป็นนักตกปลาเก่าไง
อ๋อ
แล้วน้องๆบอก อะไรกินได้มั้งปลาสวายมันขึ้นในคลองเนี่ยนี่แล้วผมไม่ได้ตกไง
อ๋อ ครับ
ก็เลยบอกว่าเออเนี่ยโอ้โหเลยได้จนน่าสงสารปลา
<laughs> โอ้มันกินเลย
กินกินง่ายเลยครับ
อ๋อนี่มะเดื่อนะ
นี่ก็เพิ่งรับเขาเข้ามา
โอ้โพ ต้นนี้
จะ
ตอนผมมายังไม่มีกิ่งนะ
ครับ
ตอนนี้กิ่งขึ้นเต็มเลยครับอันนี้คือเฮียคัดกิ่งแล้วใช่ไหมครับ
ครับไปแล้วครับ
โอ้รอติดตาม
แต่เดี๋ยวจะคัดอีกทีหนึ่ง
อืม นี่แล้ว
ใจหนึ่งก็จะทำเป็นสวนป่า อีกใจหนึ่งก็จะทำแบบกลุ่มกอ
เตี้ยเตี้ยหอกลุ่มกอ
กลุ่มกอ
อืมนี่ครับติดตามนะ โพโพขี้นก
ผมจะเอาแบบเนี้ยกิ่งเนี้ยมันชายมาแบบเนี้ยครับ
ครับ
ให้รอบต้นเลยฮะแบะลงมาให้รอบต้นนี้เลย
อืม ครับ
แล้วก็ม้วนกิ่งซะหน่อยนะ
อืม
แผ่ตรงนี้แล้วอันนี้มารับ
ครับ
แล้วต้องหากิ่งบนเนี่ยแถวๆเนี้ยให้สร้างให้ใหญ่เพื่อจะมารับกิ่งชั้นที่สาม
อ๋อเป็นชั้นขึ้นไป
ครับใช้เป็นกลุ่มเดียวกันเลย
อ๋อนี่สไตล์รอติดตามนะ
แต่คงนานน่าดูแต่ผมไม่น่านานนะ
นี่ <laughs> ครับ
โพมันโตกิ่งโตไว
อืมโอ้นี่เทียนทะเล เทียนทะเลเอ๊ะเหมือนอ๋อยังอยู่เนาะคู่กัน
ยังอยู่ครับ
นี่ไซส์เทียนทะเลก็มีไซส์ใหญ่ ไซส์นี้ก็ดูได้สองหน้าป่ะครับเฮีย
นี่ตรงนี้ตรงหน้าครับที่เคยถ่ายกันไปแล้ว
นี่สองหน้าสวยนะ
นี่เริ่มแน่นแล้วไงครับเริ่มแน่นเริ่มแล้ว
ตัวนี้ก็ยังไม่มีเจ้าของใช่ไหม
ยังครับเริ่มเล็มไปใหม่แล้วเริ่มใบเล็กลงแล้วก็เริ่ม้แน่น
โอ อืม นี่
เพิ่งเล็มไปได้สามวันสี่วันนี้
นี่ครับตัวนี้ถ้า ทำดีๆแต่ถ้าเฮียยังไม่มีเวลาแกะซากเนาะ
ใช่แต่แกะผมแกะไม่เยอะนะ
อ๋อ
เพราะว่าผมอย่างเงี้ยเขาทำมาให้แล้วอ่ะเรามีหน้าที่แค่ตรงนี้เองนะ
อืม อ๋อเก็บหัวนิดหน่อย
เนี่ยอย่างเงี้ยที่มันไม่ดูแล้วมันไม่ใช่ที่ นี่เนี่ยเป็นรอยที่มนุษย์สร้าง
อ๋อมีรอยตัด อ๋อครับ
เนี่ยเป็นรอยที่มนุษย์ทำเนี่ย
ครับอ๋อก็จะเก็บ
จะเก็บแค่ตรงเนี้ยเหมือนแบบไม้มันหักอ่ะ
ครับ
มันจะเป็นเสี้ยนๆแล้วก็ตรงไหนเป็นพวงเหมือนพวงพวงแล้วมันหักออกจากกันมันเป็นหัวเสีย
อ๋อ ครับอ๋อให้มันดูเป็นธรรมชาติ
ธรรมชาติมากนี่ผมไม่ชอบที่ว่าเขาแกะกันโอ้โหแบบ
เป็นรอยลายเลยนะ
มัน แล้วแต่แล้วแต่รสนิยม
แล้วแต่คนเนาะ
ครับ
นี่ครับอันนี้ก็เป็นไซส์น่ารักน่ารัก อันนี้ก็ไซส์ไม่ใหญ่นะคนเดียวยก
ครับ
สวยๆเลยอันนี้ก็หลัก
หมื่นหมื่นกว่าบาท
หมื่น สวย นี่กลางๆนี่
ตอนนี้โอ้โหอายุมากแล้วครับเนี่ย
อายุดูผิวนะ
น่าจะเป็นสิบปีครับ
นี่เหรอครับ
ครับ
โอ้ผิวเก่ามากเลยนะผิว
ก็จำลองเขื่อนเมืองเขาเอามาให้ผมตอนติ่งกิ่งตอนเท่านี้ เล็กกว่านี้หน่อยมั้ง
กิ่งตอนเล็ก
ครับ เลี้ยงรากไว้สองปี
ๆโอ้
แล้วเพิ่งเอาขึ้นมาเกาะ เฉพาะเลี้ยงรากโยนไว้ตรงเนี้ย สองปี
อ๋อ
แล้วดินอย่างนี้เขาก็ไม่ลงด้วยนะ
นี่ครับ ไม่ลงเหรอครับ
เวียนอะไรดีอย่างคือมันรากมันจะขดอยู่ในกระถางนะแต่รากเขามันจะไม่ลงดิน
อ๋อ อ๋อ เออแปลก
จะเป็นต้นอื่นนะโหลงดินไปหมดแล้ว
ลงดีไปแล้ว <laughs> นี่ก็เป็นเพื่อน
โตโน่เคยมานี่มันต้นใหญ่เนี่ย
ครับ
กูตั้งกระดินไม่ไม่ไม่ลงนะ
อ๋อไม่ลงเหรอครับ
ตอนนั้นก็ปล่อยไปก็ไม่ลงยกขึ้นเฉยๆ
อ๋อ แปลกดีนะเทียน นี่อู้ต้นนี้ก็สวยนะครับเนี่ยเทียนทะเลต้นนี้
นี่ก็เหมือนกันแกะข้างนอกไปละเดี๋ยวจะทำโพรงข้างใน
อืม
แล้วจะเอากิ่งนี้ออก เนี่ยชุดเนี้ยตรงช่อนี้ออก
จะโอ้เอาออกทำไมครับเนี่ย
ให้มันโชว์โครงสร้างนะ
อ๋อโครงสร้าง
ครับ
โอ้
แต่ตอนคงไม่ตัดหรอกครับคงจะเล็มออกแล้วตอนเอา
อืม อันนี้ก็เป็นเทียนทะเลนะ
ตอนแล้วสร้างรากไม่สร้างกิ่งแล้ว
โอ
ส้ร้างรากให้ยาวไปเกาะหินเลย
ครับ อ๋อ
เสร็จเลยอ่ะ
เสร็จเลย